สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับ แซด เก้าร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Special นะครับ รถสวยนะครับ ใสๆนะครับ สภาพเอี่ยมๆนะครับ ยางเต็มๆนะครับ คันนี้คุ้มๆนะครับ ได้ท่อไทเทเนียมนะครับ แท้นะครับ ตั้งแต่คอยันปลายเลยนะครับ เป็นท่อคู่นะครับ มาพร้อมกาดหม้อน้ำแต่งนะครับ กระจกปลายแฮนด์นะครับ ปลอกแฮนด์แต่งนะครับ รถเอี่ยมๆนะครับ ให้ดูใกล้ๆกันเลย ดูเครื่องนะครับ ใสๆยางเต็มนะครับ โซ่สเตอร์ใหม่ๆนะครับ นี่ครับท่อคู่ ถังสวยครับ ดูฝั่งนี้นะครับ เครื่องใสนะครับ มาอยู่หมื่นแปดกว่านะครับ ล้อเดือดเบานิ่งนะครับสตาร์ทที่เดียวติด เสียงท่อเราๆนะครับ โอเคนะครับ